เครื่องฉายภาพยนตร์นะครับ Elmo KS หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้คือลักษณะของเครื่องนะตัวนี้ตัวใส่รีลด้านหน้านะครับ พับเก็บลงได้ เอาออกได้นะครับ ด้านหลังพับแบบนี้นะครับ ขึ้นได้ครับ รายละเอียดเฉพาะจุดนะครับ ตัวนี้เวลาเราเปิดฝาด้านข้างออกมาแบบนี้นะครับ ฝาตัว เนี้ยออกมาข้างในจะมีหลอดไฟนะครับ หลอดไฟเป็น ไฟ ร้อยวัตต์นะครับห้าสิบวัตต์ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวปรับ speed ครับ แล้วก็เป็นตัวเดินเดินเครื่องก็คือ ปรับมอเตอร์นะครับ ในการเดินฟิล์ม นะครับ และนี่ก็เป็นตัวสำหรับปรับโฟกัสนะครับ แล้วเลนส์ตัวนี้สามารถซูมเข้าได้นะครับ ซูมเข้าซูมออกได้ครับ อันนี้ ใช้สำหรับตั้ง ค่า เป็นฟิล์มสองแบบก็คือฟิล์มที่เขาเรียกว่าซูเปอร์แปด มม เห็นไหมครับซูเปอร์แปดกับฟิล์ม Regular แปด ปรับนะครับ เพราะช่องหนามเตยไม่เท่ากัน ก็ใช้ตัวนี้ในการปรับ ถ้าเป็นฟิล์มซูเปอร์ก็ต้องปรับมาที่ซูเปอร์นะครับ มันจะมีตัวบอกแบบนี้นะครับ เวลาเราใส่นี้ไป นะครับ จะเห็นเห็นไหม Regular ตัว R อยู่ด้านบนซูเปอร์อยู่ด้านล่าง อันนี้เป็นตัวปรับเวลาเฟรมของฟิล์มนะครับ มันไม่ตรงก็ปรับขึ้นปรับลงนะครับ เพื่อปรับขนาดให้มันได้ อันนี้น่าจะเป็น speed นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว pause นะครับ เทคนิคพวกนี้เราไม่ค่อยได้ใช้งานมันเท่าไหร่แล้วครับ เครื่องรุ่นนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ Elmo อายุประมาณ เจ็ดสิบ ปีได้แล้วมั้งครับ แต่สภาพถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ ก็ถ้ามันเสื่อมสภาพก็คือเนื่องจาก สายสายพานนะครับ มันจะเสื่อม เราสามารถซื้ออะไหล่สายพานที่เป็นสาย O-ring มาเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ รุ่นนี้มันพิเศษคือ ต่างประเทศส่วนมากเขาจะใช้เครื่องรุ่นนี้นะครับในการ telecine ฟิล์มมาเป็นดิจิตอลนะครับ เครื่องนี้มันสามารถเฟรมต่อเฟรมได้นิ่งมากนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ silent นะครับ ไม่มีเสียง แต่ว่าในความไม่มีเสียงของมันก็ยังแปลกใจอยู่ว่าข้างหลังนะครับ มันจะมีช่องแจ็คสำหรับ แบบนี้ มันเป็นหูฟังหรือว่าเป็นระบบ ที่เขาเรียกว่า optical หรือเปล่าไม่รู้นะครับ optical คือใช้เสียง sync กับระบบเทปนะครับ มันจะมี magnetic ที่เป็นฟิล์ม เขาเรียก magnetic film คือเสียงอยู่บนฟิล์มเลย กับเสียงที่มาจากเทปคาสเซ็ตแบบนี้นะครับ แล้วก็ sync กันอีกทีหนึ่งเป็น optical นะครับ มันมีสองแบบ ครับ ก็ ต้องไปลองดูนะครับ แต่ถ้าฉายแบบปกติก็คือจะเป็นแบบ silent นะครับ แบบระบบเงียบ ตัวนี้ ตัวเลนส์ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่ง กว่าระบบอื่นๆ หรือเครื่องรุ่นอื่นๆ ก็คือ เวลาเราดึงตรงนี้นะครับ มันสามารถเปิดได้ ตัวนี้นะครับ มันสามารถเปิดออกมาได้ นะนี่ เวลาเราโหลดฟิล์มแบบ auto เนี่ย แล้วฟิล์มมันไปติดในช่อง ประตูฟิล์ม เราสามารถเปิดแบบนี้ได้ครับ เห็นไหมมันจะมีสปริงอยู่แบบนี้ สามารถเปิดเอาเลนส์ออกมาได้ นะ มันมีวิธีแก้ไขส่วนพลาสติกใสตัวนี้ครอบฟิล์มนะครับ เพื่อไม่ให้ฟิล์มมันหลุดออกมาจากข้างนอกครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดวิธีการฉายกันอีกทีนะครับ ว่าการทำงานมันเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวนี้ก็คือปรับนะครับ ปรับความสูงต่ำ ของตัวเครื่องด้านหน้า หม้อแปลงต้องใช้หม้อแปลง หนึ่งร้อยโวลต์เท่านั้นนะครับ ครับสองร้อยมิลลิแอมป์นะครับหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ ห้ามต่อผิดเด็ดขาด ถ้าต่อผิดเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์เครื่องไหม้ทันทีนะครับ ต้องใช้ร้อยโวลต์นะครับ วิธีการเสียบสายไฟนะครับ เราจะใช้สายแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถประยุกต์แยกออกเป็นแจ็คแยกก็ได้นะครับ เป็นขั้วบวกขั้วลบได้เลยนะครับ มีขายตามร้านไฟฟ้านอกจากประยุกต์ทำเอง แต่อันนี้สามารถเสียบตรงนี้ได้ ครับ เสียบแจ็คตรงนี้ได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปอาจจะแน่นนิดนึงแต่ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ แล้วเอาตัวนี้ ช่องฝั่งด้านนี้นะครับ ออกตรงหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ เสียบเข้าตรงหนึ่งร้อยโวลต์นี้เท่านั้นนะครับ ห้ามเสียบผิดด้านนะครับ และส่วนนี้จะเป็นสายออกมา ครับจะมาเสียบตรงกับปลั๊กไฟเลยไม่ได้นะครับ ต้องผ่านหม้อแปลงนี้เท่านั้นครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูการทำงานของมันนะครับ ก่อนที่จะใส่ อุปกรณ์อะไรเรียบร้อยก็จะมีตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวครอบ ตัวครอบเอ่อตัวป้องกันแสงไฟนะครับ จากหลอดไฟครับ หลอดไฟนี่มีอะไรขายอยู่นะครับ หลอดไฟแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป ครับ ล็อกมันไว้ ล็อกแบบนี้ครับ จะได้ นี่เขียนว่าสิบสองโวลต์นะครับร้อยวัตต์นะครับ นี่ จะมีตัวล็อกข้างล่าง ล็อกแบบนี้เรียบร้อยเราก็ปิด ตัวนี้มันลงไป ใช้สายครับปิดมันลงไปอ่า อันนี้นะครับ วิธีการโหลดฟิล์มโหลดแบบ auto นะครับโหลดแบบ auto เลยไม่ต้องใส่ manual อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมจะเสียบปลั๊กไฟอันนี้เป็นหนังตัวอย่างที่ให้ไว้ลองเครื่องนะครับ ไว้ฉายนะครับสามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับมันจะมีหลายแบบแบบนี้จะเป็นขาวดำนะเป็นของ Walt Disney นะครับ ใหม่เลยฟิล์มใหม่อยู่เลยนะครับแกะกล่องเลยครับแล้วก็หามุมที่มันเข้าล็อกนะครับแล้วก็ล็อกแบบนี้ ฟิล์มต้องลงแบบนี้นะครับรูหนามเตยต้องอยู่ด้าน ด้านขวามือนะครับรูหนามเตยต้องอยู่ด้านขวามือนี่ คราวนี้เรามาดูการทำงานของมันนะครับหลังจากที่เราใช้นะฟิล์ม นะครับวิธีใส่ฟิล์มนะครับแบบ auto ใส่แบบนี้นะครับให้ฟิล์มนี้อยู่ด้านหน้านะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับแบบนี้ผิดนะครับต้องอยู่แบบนี้ให้รูหนามเตยอยู่ด้านขวามือนะครับ ใส่เข้าไป ครับล็อก เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เอาปลายฟิล์มเนี่ย ถ้าหากว่ามันไม่เรียบนะครับมันมีรอยก็ใช้กรรไกรตัดหรือไม่ก็ใช้ตัวนี้นะครับข้างหน้ามันจะมีรูสำหรับตัดฟิล์มนะครับให้ดูตรงนี้นะครับข้างหน้า ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงร่องนี้สำหรับตัดปลายฟิล์มกดตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับ ฟิล์มมันจะถูก ตัดตรงปลายออกครับ แบบนี้นะครับ ถ้าหากว่ามันมันไม่เสียก็ไม่ต้องตัดอะไรครับ ก็พร้อมที่จะใส่ได้เลยแรกนะครับ เสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยนะครับ เปิดมอเตอร์นะครับ ให้มอเตอร์หมุนไปด้านหน้าก่อนนะครับ รีวด้านหลังมันจะหมุนนะครับ ให้เราใช้ ฟิล์มใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ พอใส่เข้าไปให้กดช่องตรงนี้นะครับ กดแตะไอ้สีดำๆข้างล่างครับ ให้มันจมลงนะครับ เพื่อจะดึงฟิล์มเข้าไปข้างในครับ แบบนี้นะครับ อืม เมื่อฟิล์มถูกดึงเข้าไปมันจะขึ้นมาติดฝั่งนี้โดยอัตโนมัตินะครับอ่าคราวนี้เห็นนะครับ เราตั้งมาที่ตรงกลางมอเตอร์เดินนะครับ ฟิล์มหมุนนะครับ เปิดไฟนะครับ แสงไฟจะออกแล้วนะครับ จากนั้นภาพบนจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ฉายกลางวันนะครับ ภาพมันเลยไม่ค่อยสว่าง ถ้าฉายกลางคืนภาพมันก็จะสว่างกว่านี้นะครับอืม เราก็มาปรับโฟกัสตรงนี้นะครับ ปรับโฟกัสตรงนี้ ปรับซูมเลนส์ตรงนี้ครับ อืม ตรงนี้ปรับมันจะมีระบบเสียงนะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นระบบเสียงแบบ optical มากกว่า มันต้องต่อ sync กับเนี่ยช่องเสียงที่อยู่ด้านหลังเนี่ยครับ มันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า จะต่อยังไงเพราะยังไม่เคยต่อนะครับ นี่ครับการทำงานของมันก็ได้เป็นปกติแบบนี้ ถ้าจะปรับให้มันเร็วขึ้นนะครับ ก็คือปรับมอเตอร์มาตรงนี้ ภาพมันก็จะเดินเร็วขึ้นนะครับ speed ก็จะเร็วขึ้น ครับ การเคลื่อนไหว มันก็จะเร็วขึ้นอีกหน่อยหนึ่งครับ ตรงนี้เหมือนจะมันจะ slow นะมาถึงหนึ่งส่วนสามเนี่ยนะภาพมันจะจิ๊ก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 เป็น slow motion ครับเนี่ยเลนก็จะช้าอันนี้ก็เร็วแต่ส่วน ตรงเลขศูนย์นี้มันจะ pause หยุดนิ่งเลยครับ นี่เดินเทปปกติ อันนี้ก็ปรับ ไอตัวเหลื่อมมันนะครับ ปรับเส้นนะเส้นขึ้นลงเงี้ย พอดีแสงมันสว่างมากตอนกลางวัน ครับถ่ายจนกว่าฟิล์มมันจะหมดนะครับพอฟิล์มมันหมดเราก็ นะครับถ้ามันไม่หมุนก็ช่วยมันหนึ่งครับขยับหยุดนะคราวนี้ก็ stop ก่อน คราวนี้ก็กอกลับนะครับกอกลับก็ดึงฟิล์มมาใส่ reel ด้านหน้าเลยโดยไม่ต้องผ่านเครื่องเอามาใส่ reel ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ ใส่ตรงร่องนี้นะครับตรงรูนี้นะครับ เอาฟิล์มมาใส่ตรงรูนี้ จากนั้นก็หมุนกอกลับ ก็ใช้มือช่วยประคองมันด้วยนะครับ เอามือจับแบบนี้เบาๆเพื่อให้ฟิล์มมันมันไม่หลวมนะครับเวลาเข้าไปใน reel ให้มันแน่นนิดนึงครับ ครับเรียบร้อยก็ปิด เอาม้วนออกครับ ครับเก็บใส่ในกล่องเรียบร้อยแล้ว ก็ test เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ยกเว้นถ้าหากว่าใช้ไปนานสายพานมันเสื่อมก็สามารถแกะด้านหลังเปลี่ยนสายพานได้นะครับ มีสองเส้นสายพานเส้นเล็กสาย O-ring แล้วก็สายยาว นะครับ วิธีต่อก็เขามีภาพประกอบให้นะครับ ต่อไม่ยาก นี่ลิ้นห้านิ้วนะครับลิ้นแบบนี้เป็นลิ้นห้านิ้วครับ นี่ก็หมุนลงครับ หมุนเข้าไปครับ เรียบร้อยแล้วครับหิ้วได้เลย ก็ถอดปลั๊กออกให้เรียบร้อยครับ ถอดปลั๊กไฟเก็บนะ ถอดแจ็คตรงนี้ออก ถอดสายไฟตรงนี้ออก ครับ เรียบร้อยครับ